ทำมนุษย์ที่รู้ให้เป็นพระเจ้าในอนาคตเป็นพระปัจเจกมนุษย์ที่เวียนว่ายตายเกิดมนุษย์ที่เหนือมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ด้วยกันในอนาคต ท่านจึงถามว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า พระพุทธเจ้าทุกองค์ท่านก็ผ่านจากเป็นมนุษย์ทั้งนั้นแหละแต่ว่า ทุกอย่างจุดเริ่มต้นที่มนุษย์ จุดจบก็อยู่ที่มนุษย์
ครับ
พระเจ้าสร้างบารมีมารู้กิจเท่าไหร่เวียนว่ายตายเกิดเกิดทำตายเกิดทำตายมาตรัสรู้ในเมืองมนุษย์ พอท่านตรัสรู้เสร็จท่านก็เอาไปจากความรู้สึก ไม่เกิด แต่บารมีที่จะทิ้งไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
มันก็เลยซ้อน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 กันอยู่เราก็ เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนี่ยถ้าเราฝึกเราก็รู้แล้วชาติที่แล้ว ทิ้งอะไรไว้ ชาติที่แล้วไปขี้ไว้ที่ไหนยังรู้เลย อ้าวตัวเองทำไว้ไม่รู้ได้ไง มันก็จะเป็นความรู้สึกอะ นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดตามสภาพของความเป็นจริงไง เราเรารู้แล้วเราไม่ฝึกไม่ได้ เพราะโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนอย่างนี้นี่ เออมันเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมใช่ไหม ตั้งแต่ตุ๊กเกิดมาตั้งเด็กถึงป่านนี้มันไปไหนแล้วล่ะ
โอ้โหตั้งแต่
โอ้
มือถือยังไม่มี
ใช่ จนเจริญวัตถุไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เสื่อม
ครับ มันเป็นปกติธรรมชาติ
ถูกต้องเลย จะว่าช้าเร็วๆเสื่อมยังไงก็เสื่อมเสื่อมเพราะอะไรโลกมันหมุนไง
ครับ
ระบบนิเวศทั้งโลกเนี่ย อาจจะโทรศัพท์เนี่ยไม่กี่ปีอาจจะไม่มี
อืม
เพราะคลื่นรบกวนจากโลกมาด้วยจากนอกโลกมาด้วย
ครับ
คลื่นพวกนี้มองไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ
รบกวนก็ไม่ได้แล้ว
จบ
จบก็เป็น ขยะ
ขยะอืม
ทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว
ครับ โอ้
มันจะเจริญและเสื่อมไง ตอนนี้ท่านมีก็เล่นมั่งไม่เล่นได้ยิ่งดี เพราะต้องเสียเงินนะ
ครับ
รายเดือนก็เท่าไหร่อ่ะ ราย เติมเงินก็เท่าไหร่ล่ะ เพราะมันต้องเติมเงินไง ถ้าเงินไม่มีจะเอาเงินที่ไหนมาเติม <laughs> ไม่มีรายได้อ่ะอย่างมาสวดมนต์ไม่มีรายได้อ่ะถ้าไม่ ถ้าไม่รู้อ่ะ ถ้าอยากมีรายได้ไม่ยากเราสวดมนต์เนี่ย ทำยังไงได้ให้เขาคนมองแล้วดูดีอ่ะ ไม่เห็นหลวงพี่แล้วมีความสุขเห็นหลวงพ่อหลวงหลวงพี่โชคดีทุก ทุกครั้งที่เห็น ถามว่าเขาจะถวายสตังค์ไหม ถวายฮะเพราะเขาโชคดีไง นี่หาเงินง่ายไหม
ครับ
โคตรง่ายเลยฮะ แต่ว่าคน ทั่วไปคิดออกไหม
อ๋อ
คิดไม่ออก
ครับ
ต้องไปเรียนหนังสือต้องไปทำงานโอ้ไปทำงานมันเหนื่อยทำไม
เหนื่อยครับ
มันเมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจโอ้ย นี่หลวงตาพิจารณาหลวงปู่ หลวงพ่อท่านสอนไว้เองไม่ต้องไปทำอะไรหรอกเรียนก็ไม่ต้องไปเรียนท่านบอก ท่านบอกไม่ต้องไปเรียน ว่าจะไปเรียน เองสวดมนต์นี่แหละ ในอนาคตเองอยากไปไหน
อืม
เองอยู่กับพระเนี่ยอยู่กับข้าอยู่กับเนี่ยไทยสนาคมบุญเป็นบุญเป็นตรงนั้นเนี่ยสักหลายๆปีเนี่ย เองเป็นผู้มีสตังค์นะถ้าอยากได้ เองสั่งได้ท่านบอก
ครับ
เห็นยายคนนี้คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนะคุ้นคุ้นอาจจะเป็นแม่เราในอดีตใช่ไหมล่ะเออหรือเป็นญาติมันก็บอก คุณยาย คุณแม่ประมาณเนี้ย ไปไหนคุยนู่นคุยนี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ถวายสตังค์แล้วทุก
อืม
มีคนเชื่อไหมเนี่ย
<chuckles>
ที่ฟังในเว็บเนี่ย <laughs> มีคนเชื่อหลวงตาหลายคนนะ ตอนนี้ธุรกิจเจริญฮวบๆเลย เจริญเลย เจริญขึ้นนะไม่เจริญลง จริงๆเรื่องจริงเลยนะ มันไม่เรียนตั้งแต่หลวงตาบอกให้มันอย่าเรียนนะมันไม่เรียนเลย ตอนนี้มันทำธุรกิจ <laughs> มันทำธุรกิจโอ้ จนขี้เกียจทำอ่ะ มันไม่ทำอ่ะ
อืม
จริงเรื่องจริง ลองคิดดูดิงานเบาๆอ่ะไม่ไม่ชอบ ชอบงานหนักๆไปทำงานหนักๆไปเรียนกันไหนกันอะไรไม่รู้ หัวก็ปวดปวดกับหัวอย่างงานทางโลกอ่ะ
อืม
โคตรปวดหัวเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมตุ๊กก็เรียนมาแล้วเนี่ย
<chuckles>
เรียนเสร็จแล้วกลัวจะได้ไปทำงานอีก
ครับ
โอ้กลัวจะรวยหรือไม่รวยยังไม่รู้เลย แต่หลวงตาฟันธงเลยนะใครสวดจริงๆนะรวยทุกคน
สวดจริงๆเข้าถึงจริง
บางคนนี่ ใบ้หวยทุกงวดแต่มันไม่ซื้อ
ๆครับ
แต่มันใบ้ให้เขาซื้อนะแต่มันไม่ซื้อ อ้าวมันก็ได้เงินไงเขาถูกมันก็ถวายเงินมันไง
<chuckles>
เลี้ยงชีวิตเนี่ย
ครับ อืม
ไม่รู้ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไป